อยากได้ภาพสวยๆของธรรมชาติในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม อย่าพลาด ภาพของฝนดาวตกโอไรออนิดที่ปรากฏให้เห็นตั้งแต่หัวค่ำและคุณสามารถเห็นดาวหางสวอนและดาวหางเลมอนพร้อมๆกัน แต่ทราบหรือไม่ว่าปรากฏการณ์นี้เกิดจากอะไร ฝนดาวตกโอไรออนิดเกิดจากดาวหางฮัลเลย์ซึ่งเป็นดาวหางที่มีวงโคจรผ่านพื้นที่ใกล้ๆกับโลกตอนที่โลกเคลื่อนที่ผ่านทางเดินของดาวหางจะมีเศษฝุ่นและวัตถุขนาดเล็กๆที่หลงเหลืออยู่จึงก่อให้เกิดฝนดาวตก เมื่อเศษฝุ่นเหล่านี้เข้ามาในกลุ่มดาวนายพรานและเกิดการลุกไหม้จึงปรากฏเป็นแสงวาบสวยงามซึ่งเรียกว่าฝนดาวตกหรือฝนดาวตกโอไรออนิดในปีนี้จะสามารถเห็นปรากฏการณ์นี้ได้ในคืนที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมและยังสามารถสังเกตได้ตั้งแต่หัวค่ำที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ฝนดาวตกโอไรออนิดเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของธรรมชาติที่เกิดจากการโคจรของดาวหางและการลุกไหม้ของเศษฝุ่นมันทำให้เราได้เห็นภาพที่งดงามของดาวหางสวอนและดาวหางเลมอนพร้อมกันในท้องฟ้าอย่างไรก็ตามการสังเกตการธรรมชาติเหล่านี้อาจเป็นเรื่องที่ยากต่อการเข้าใจของผู้ที่ไม่เคยศึกษาเกี่ยวกับดาวและจักรวาลเนื่องจากมีความซับซ้อนในสถาปัตยกรรมและการเคลื่อนไหวของดาวหางแต่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าสำรวจอย่างมาก และทราบหรือไม่ว่าการสังเกตการธรรมชาติเหล่านี้สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เราเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับจักรวาลและธรรมชาติได้อย่างมาก มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นและอยากจะสำรวจสิ่งแวดล้อมของเราให้มากขึ้นอย่างไรก็ตามการสังเกตการธรรมชาติอาจจะเป็นเรื่องที่ยากต่อการเข้าใจของผู้ที่ไม่มีความรู้พื้นฐาน ดังนั้นการศึกษาและเตรียมตัวเบื้องต้นก่อนหน้านั้นเป็นสิ่งสำคัญซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจและสัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างมีความหมายและน่าสนุกมากขึ้น ภาพเกาะพักพรหมเรขา